อยู่เป็นบ้านสไตล์แบบรถไฟครับ ก็เดี๋ยวพบกันอีกครั้งมารีวิวต่อครับเป็นบ้านน็อคดาวน์ ที่อยากจะนำเสนอชื่อว่า Safe house บ้านน็อคดาวน์ก็โดยเฮียกล้าวนะครับก็ทำโรงงานด้วยครับเป็นบริษัท JK Eastern Supply นะครับ อันนี้คือรูปแบบไม่เหมือนใครจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวข้อมูลต่างๆของตัวบ้านนี้น้องนุ้ยมาเลยเราไปดึงตัวมาจาก ออฟฟิศเลย <laughs> บ้านหลังนี้เรียกชื่อว่าอะไรครับ
อ่า ทรงโบกี้รถไฟค่ะ อันนี้ก็คือเราออกแบบมาตาม
อืม ครับ
รถไฟค่ะ
หน้าต่างนี่เหมือนหน้าต่างรถไฟรถเมล์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่เคยซื้อไปเขาไปทำอะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรีสอร์ทค่ะ
ที่บ้านเราอะ อ๋อรีสอร์ทที่เน้นความแปลกใหม่ก็เป็นที่พักอาศัยที่เป็นสไตล์รถอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แต่หลังนี้จะเป็นของลูกค้า ลูกค้าขอเพิ่มขนาดขยายมาที่2เมตร90ยาว7เมตร50เหมือนกันค่ะ
โอ้ยาวไปอีกความยาวคือรวมระเบียงหน้าแล้วใช่ไหมครับ
รวมแล้วค่ะ
แล้วราคาล่ะครับ
ราคาหลังนี้จะอยู่ที่300,000ค่ะ
จะเป็นหลังที่เอ้าแพงกว่าหลังอื่น
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นโบกี้รถไฟจะแพงกว่าหลังอื่นค่ะ ด้วยความที่ว่าภายนอกเขาจะเป็นเหล็กทั้งหลังค่ะ แล้วก็ภายในจะปลูกเป็นด้วยงานไม้ค่ะ
อืมครับ มันจะร้อนไหมนะ
จะเป็น จะร้อนไหมภายในเราจะปลูกฉนวนกันความร้อนให้ค่ะ
ครับก็รับประกันความเย็นแล้วก็ตรงนี้ คล้ายๆคอนเทนเนอร์นะครับแต่พอมาทำบ้านแล้วเนี่ยคือก็จะกันความร้อนให้นะครับ ก็สบายใจแล้วว่าอยู่เป็นบ้านพักอาศัยได้
ค่ะ
ไม่ติดแอร์ก็ยังอยู่เย็นๆได้นะเพราะมันมีช่องอากาศช่องลมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ในตัวบ้านมีเป็นหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำมีห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีห้องน้ำด้วยค่ะ
แล้วก็
หลังนี้จะวางเตียง5ฟุต
ครับ
5ฟุตได้6ฟุตได้ค่ะ เพราะว่าความกว้างเขาจะกว้าง2เมตร90ก็คือสามารถวางได้5ฟุตได้2 ใช่
บ้านหลังนี้รอส่งด้านหน้าบ้านขึ้นทางนี้นะครับภายนอกก็ดูเยี่ยมแล้วครับจะบอกให้นะท่านผู้ชมนะ
หลังนี้ภายนอกเขาจะเป็นไม้เทียมนะคะ
ไปดูข้างในกัน
ถ้าหลังเนี้ยราคาเขาจะอยู่ที่330,000เพราะด้วยความที่ว่า ไม้เทียมอะค่ะเขาจะแพงกว่าไม้จริง
ครับ
เกือบ เกือบ2เท่าตัวค่ะ
โอ้ครับครับมันก็ทำให้ตัดในส่วนของภายนอกที่เป็นเหล็กเนาะ
ใช่
ให้มันดูซอฟต์ลงหน่อย
ถ้าเกิดหลังปกติทั่วไปภายนอกอ่ะจะเป็นไม้สนนอกค่ะ ลูกค้าอยากได้เป็นไม้เทียมก็เลย จัดเป็นไม้เทียมให้ลูกค้าใช่
ตกแต่งให้แบบนี้ ก็ดีครับมันกันแดดกันฝนแล้วก็ทนทานกันปลวกด้วย
ใช่
ทางขึ้นทางนี้ครับ นี่เลยอันนี้ให้น้องเขาพาชมข้างบนบ้านกัน โอ้เรามาตะลุยกันแบบว่าสุดๆเลยวันนี้เอามาดูทุกไทยที่มีอยู่ นำเสนอหน้าต่างครับเป็นยังไงเอ่ย
หน้าต่างจะเป็นแบบบานยกแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะเป็นช่องวางของ
ปลั๊กไฟ
เป็นช่องวางของสองข้างค่ะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้
ทำเป็นห้องนอนได้นะครับวางเตียงได้เหลือๆเลยนะแล้วก็วางตู้เสื้อผ้าหรือชั้นเก็บของต่างๆได้
ใช่
แบบว่าพื้นที่กว้างอยู่นะครับมันยาวประมาณ7เมตรกว่านะครับซื้อหลังนี้ราคา 300,000 บาทนี่คือได้บ้านทั้งหลังที่เดินระบบไฟเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์
ก็จะมีแอร์หนึ่งตัว เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำค่ะ แล้วก็ไฟของเขาก็จะเป็นไฟ LED เดินรอบเลยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีไฟดวงใหญ่ให้หนึ่งดวง ส่วนตำแหน่งเรื่องปลั๊ก ก็คือสามารถแจ้งได้เลยค่ะว่าจะติดตำแหน่งไหน
แต่งด้วยไม้ข้างในนะ
ใช่ค่ะ
ไม้นี่เป็นไม้อะไรครับไม้สน
เป็นไม้สนนอกเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่ไม้พาเลทใช่ไหม
ไม่ใช่ไม้พาเลทค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้สนสเปนไม่เป็นเกรด D เกรด A ค่ะ ไม่ใช่ตัวไม้ตีรังหรือไม้ตีพาเลทตามช่องหน้าต่างตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็คือสามารถแจ้งได้เลยค่ะ ว่าจะตัดเป็นแบบไหนโลโก้แบบไหนก็คือแจ้งเราได้ เพราะว่าอย่างที่เคยแจ้งไปก็คือเรามีเครื่องตัดเลเซอร์เอง
อ๋อครับก็มันจะมีประดับอื่นๆเพิ่มเติมเรื่องของตัวอักษรหรือรูปภาพที่มันประดับในตัวบ้านหรือเราจะทำล้วนๆก็ได้เนาะ
ค่ะ
ทำเป็นฟิล์มทึบก็ได้
ค่ะ
หรือถ้าตกแต่งมีข้อความอะไรเนี่ยทางที่นี่ทำให้ฟรี
ใช่
ในส่วนของการตกแต่งพวกตัวอักษรให้ มาดูห้องน้ำกันครับตรงนี้จะมีทางออกด้วยนะครับคุณนุ้ย
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางออก
มีประตูทางออกให้
ประตูทางนี้หนูต้องแจ้งก่อนว่าจะมีเป็น2แบบก็คือจะเป็นบานสไลด์กับบานเปิดออกไปแบบนี้ค่ะ
ครับ อ๋อให้เลือก
แต่หลังนี้ลูกค้า request มาอยากได้เป็นบานเปิดค่ะ
ครับก็เป็น option นะครับก็เลือกเลยว่าจะเอาสไลด์หรือเปิด
ค่ะ
ออกไป
ถ้าหลังนี้จะห้องน้ำจะได้ยาวค่ะ ก็คือจะยาวตามตัวบ้านเลยคือ2เมตร90หลังนี้ยังไม่เก็บความเรียบร้อยต้องขอโทษด้วยค่ะ
โอ้มันเหมือนบรรยากาศขึ้นไป บนรถไฟเลยนะนี่ซิงล้างมือรถไฟก็จะประมาณนี้ครับ <laughs> ตู้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นตู้ค่ะ
โอ้สุดยอดครับเก็บของตรงนี้ได้นะครับ โอ้แจ่มมากครับขอบอกว่าเป็นอะไรที่แตกต่างนะครับจากที่อื่นนะ
ค่ะ
นี่เลยแล้วก็มีที่อาบน้ำตรงนี้ให้แล้วก็สุขภัณฑ์ครบอันนี้แถมทั้งหมดเลยครับกับตัวบ้านให้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศให้นะครับพัดลมระบายอากาศให้ตรงนี้เปิดประตูออกไปทางนี้ได้ด้วยนะครับ สรุปแล้ว โอเคมาสรุปพื้นที่ใช้สอยนี่ถือว่าเป็นห้องนอนอย่างดีเลยแล้วก็ โล่งกว้างเพราะว่าไซส์อยู่ที่ 7.5 เมตรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนอนใหญ่ๆแล้วมีพื้นที่เก็บตู้เก็บชั้นวางของได้ครบเลยห้องน้ำในตัว มีขึ้นบ้านได้2ทิศทางครับคือด้านหน้าบ้านตรงนี้ครับที่เรานั่งแล้วก็ด้านหลังบ้านตรงห้องน้ำ ห้องน้ำถือว่าเป็นห้องน้ำที่ขนาดยาวแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยโอเคบรรยากาศเหมือนเราขึ้นไปอยู่บนรถไฟนะท่านผู้ชมนะก็เป็นโบกี้รถไฟไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างมือที่เขาทำเป็นดีไซน์ให้แบบนั้น
ใช่
หน้าตรงหน้าต่างบ้านนะครับก็ดีไซน์เปิดปิดเหมือนรถไฟเลย
ใช่ค่ะ
แจ่มครับหลังนี้เป็นโบกี้รถไฟเป็น knockdown house ของ Safe house นะครับถ้าสนใจอย่าลืมติดตามชมนะครับยังไงก็เดี๋ยวทักเข้ามาว่าชอบหลังนี้นะครับก็มาที่เบอร์
081 ค่ะ
081
687 ค่ะ
687 ครับ
5047 ค่ะ
5047 ติดต่อมาที่เฮียก้าวได้เลยหรือว่าน้องนุ้ยก็ได้นะครับ